สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดูการ ทำเสาสำเร็จรูป แบบใหม่นะครับซึ่งไม่ต้อง เอ่อทำเป็นกล่องไม้ซึ่ง มีค่าใช้จ่ายสูงบวกค่าแรงแล้วก็ลำบากนะครับแล้วก็ เราสามารถจะต่อเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ประหยัดเวลา นะครับถ้าสมมุติว่าเราเราประหยัดเวลาประหยัดประหยัดทรัพยากรอย่างเช่นถ้าสมมติเรา ทำเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรื้อรื้อไม้แบบใช่ไหมครับ อาจจะต้องมีปูนเหลือเนี่ยครับถ้าปูนเหลือเราทำไงครับทิ้งพอทิ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะปูนเหลือทิ้ง ยังไม่พอนะครับถ้าเหล็กเหลืออีกเราก็ต้องทิ้งอีกเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้รับเหมาก็จะประหยัดประหยัดทรัพยากรหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเราก็มีไอเดียว่า สร้างเลยสร้างไปเลยก็คือทำเสาแบบนี้ครับ เสาสำเร็จรูป แบบนี้นะครับณตำแหน่งนี้มาดูนี่ครับณตำแหน่งนี้นะครับเราก็ เจาะรูกับพื้นนะครับวางกับพื้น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 ข้างล่างนะครับ เจาะรูหกจุด แล้วก็ตั้ง ตั้งระดับน้ำให้ตรงอ่าถ้าตรงเสร็จปุ๊บเราก็ไขน็อตให้ตรงเอ็นไปเอ็นมาให้ตรงเพราะนั้นเราสะดวกมากในการที่จะปรับระดับน้ำให้มันตรงเสาจะตรงมากนะครับเคยเห็นไหมบางทีทำหล่อเสาเสร็จปุ๊บเสาไม่ตรง นั่นนะครับคือปัญหาเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยมั่นใจเลยว่าเสาคุณจะตรงนะครับอ่ามาดูต่อ ถ้าเรา ชั้นที่สองสมมุติว่าเราจะต่อชั้นสองนะครับพอนี้นี่อยู่ในแนวตั้งสมมติว่าคุณมองนี่คือด้านบนนี่ด้านล่างนี่คือพื้นนั่นคือบนมันจะตั้งตรงอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอตั้งตรงเสร็จปุ๊บ เราจะต่อเราจะต่อคานทำไงครับ เราก็ต้องมาลำบากในสมัยก่อนลำบากไม่ต้องครับแค่เอาเหล็กเหล็กตรงนี้นะครับมาวาง วาง นะครับ มาวางเลยมาวางเดี๋ยวจะให้ดูตำแหน่งด้านข้างนี้ครับอย่างเงี้ย เอาตรงเนี้ย มาวางเกะทับตรงตำแหน่งนี้อันเนี้ยยกขึ้นไปทั้งทั้งในแนวนี้ตรงขึ้นไปเลยนะ แล้วก็มาเกยตำแหน่งนี้มาทับตำแหน่งนี้ สมมตินี่นี่นี่เราพลิกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเราเรามาวางตรงนี้วางตำแหน่งนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคานชั้นสองเราก็จะเร็วมาก นะครับเข้าใจนะครับตรงนี้ นี่นะเราตั้งเลย แล้วความทนทานไปดูนะครับนี่ ตัวนี้จะรับหนักทั้งเสาเลยไปถึงคานหน้านู่น นะครับเพราะนั้นเราจะวางเป็นชั้นที่สองได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ลำบากไม่ต้องมานั่งรอ รอแผ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะไปเลยเพราะนั้นจะประหยัดเวลามาก นะครับมาดู แต่ถ้าทำแบบเดิมนะไม่มีตัวนี้มันจะเป็นรูปนี้ครับเขาเรียกว่าอย่างนี้เขาเรียกแบบแห้ง แบบการตั้งเสาแบบแห้งอ่า การตั้งเสาแบบเปียกก็คืออย่างนี้ครับมาดูนี่ อ่าดูดูไปเรื่อยนะครับ เราทำไว้ สามารถคุณไปใช้ได้เลยนะครับนี่ อันนี้ไม่นี่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อย
เอามุมนี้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 เอาเราคนละมุม
แบบเก่าๆแบบเดิมๆนะครับ นี่เขาเรียกว่าแบบเปียก แบบเปียกก็คือ เวลาคุณเอาไปทำ ทำคานเนี่ย คุณจะต้องมานั่ง รอปูน เอามาเชื่อมก่อน มาเชื่อม เชื่อมทุกจุดเลย น่ะเนี่ย เชื่อมไป คุณจะเอาคานยาวขนาดไหน คุณก็เชื่อมไป อันนี้เหมาะสำหรับ คานคอดินนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะไม่ทำเหล็กแบบแบบแบบที่คุณเห็นแบบนี้แบบนี้ นี่คานลอย นี่แบบแห้งเนี่ย แต่ถ้าเป็นคานคอดินเนี่ย มันมันจำเป็นต้องทำแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะเขาอยู่บนดินมันจะมันจะเปียกน้ำมีความชื้นเพราะฉะนั้นเขาต้องหล่อหมดเลย นะครับเขาต้องหล่อหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็ทำแบบนี้เลย มันไม่ต้องทำอะไรมาก เราก็แค่ออฟทุกจุดนะครับ ต่อกันไป แนวยาวไปเลยไอ้ตัวนี้ก็จะถูกกว่าครับ โอเคไหมเข้าใจไหม โอเค
อันนั้นคานเปียก อันนี้คานแห้ง
ครับ